ฟรีไฟมีอัปเดตใหม่ ร้านค้าแห่งความมืด สามารถลุ้นรับคูปองส่วนลดสูงสุด 90% ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้นะครับ Free Fire Continental Series รวบรวมกิจกรรม และรางวัลสุดพิเศษไว้อย่างคับคั่ง เลือกทีมที่คุณชื่นชอบเพื่อรับรางวัล อ่านรายละเอียดกิจกรรมเพิ่มเติมได้ที่เพจก r น่าฟรีไฟคิวหลอยสอยโทเค็นสังหารศัตรูตามที่กำหนดเพื่อรับไอเทมนำไปแลกรางวัล login ฟินขาดใจ เข้าปุ๊บรับปั๊บ tattoo ลายธงชาติไทย โอเค วันนี้อยู่กับ Free Fire ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย EP 7 แล้วนะครับ มีคนส่งเข้ามาประมาณ1,000 กว่าคอมเมนต์เลย เราได้โพสต์ไว้ประมาณ 1 อาทิตย์ โอ้มันไม่ต้องเป็นพี่ตู่กูเลยวะ
มาแรกครับ แต่ต้องบูลลี่ว่ะ
หน้าก็เหี่ยวว่ะ
หน้าตบตาก็เย็นๆว่ะ
แหง หัวก็เสือกๆว่ะ
เออ
อยากจะชวนน้องไปดูเป็ดและน้องจะบอกว่าเป็ดพี่แม่งเด็ดติดไฟใส่ก่อน
โอ้ย
อ้าวชอบอันล่างอ่ะ
วาย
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 มาดูให้แบ็คดีกว่าป่ะ
เดี๋ยว ดีมาก
เพื่อนน้องชายนะเพื่อนน้องชายนะ
อ่า
ผมเจอสาวคนสวยขาว
วาย
เฮ้ยพี่สาวไม่ใหญ่วะ
วายวาย วายกูปิดตาแล้ว
เอ้าพี่ตาวะ
ปิดตาแล้วปิดตาแล้วแบ็ค
เออเออ
น่ารักเหมือนมีคู่
เออ
วาย
เออ
เมียเดินมาหรือเปล่าปิดก่อนมา ตอนนี้รู้สึกว่าจะอยู่ในห้องซ้อมของโซนฟรีสไตล์นะเขากำลังฟันอะไรอยู่สักอย่าง
ไป
เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวว่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
เปลี่ยนจังหวะด้วย
เฮ้ย ครั้งแรกเนี่ยที่ผมเห็นทำเพลงจากเกมเนี้ย
วาย โอ้ยเอาไปดูเดิมดีกว่าวะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่เลย สวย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 เฮ้ย
วาย ส่งครั้งแรกครับ160ไลค์นะเหมือนจะเป็นการเต้นนะครับตีลังกา ว้าย
ไป เขาง่วงเขาง่วงพี่เขาง่วง
ส่งครั้งแรกครับพี่วินดูหน่อยนะครับเฮ้ยเราไม่ใช่เหรอวะ
แรกที่
เฮ้ย
เฮ้ย
เราเองไม่ใช่เหรอ
เรานี่ล่ะ
เฮ้ยมีคนมาแบ็คเออนี่มีคนมาแบ็คเฮ้ยทำไมเหมือนเสียงกูเลยวะ
เฮ้ย ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนคนละคนคนละคนคนละคน
เฮ้ยระเบิดอีกแล้วเบื่อเว้ย
เฮ้ยเหมือนเสียงผมใช่ไหม
เออ โยนแต่ระเบิด
เดี๋ยว
มีแรงแดงมีแรงแพทมีแรงแกนเดี๋ยวเราไปดูกัน
ผมมี
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในคลิปนี้นะไป
ไป และ
<laughs> ดีใจบวกเยอะกว่าเขา
เออ ไอ้นั่น-50
เข้าใจแล้ว เอ๊ะลาเลย <laughs> อุ้ยรู้นะว่าคิดอะไรอยู่
เออ
ไปนะ
พี่เขาเรียกว่าตัวเต็มตอนซิปเป็นเฮนเนสซี่เขาเพียงได้เห็นแค่ตัวเองก็แค่กลัวว่าจะเหงา
ว้า
เอา
ยเอาอีกแล้ววะ
เอาว่ะเอ้ยจะเรียกทำไมวะ
ว้าย ว้ายพี่สต็อปก่อนปิดตาก่อน
เออ
จะดูไม่ดีนะได้โปรด
สวยสวยดอนเออ
ว้าย
เอ้ยเอ้ยพี่สาวใช่วะ
เมื่อกูยิงหัวได้
หัวหนึ่ง
เออ เอาว่า
ว้ายม่วนขนาดว่า
<laughs> กระดาษว่า กระดาษว่า หัวเดียวทิ้งโทรศัพท์แล้วไปเต้น โยนโทรศัพท์ทิ้งเลย
เฮ้ยม่วนขนาดว่าครั้งแรกนะคะกิ้วกิ้วเอาละไปดูกัน
อยากได้หมวกกันน็อก
หนูอยากได้หมวกกันน็อก
เวลาหนูล้มรถหัวหนูจะได้ไม่แตกหนูอยากได้
เฮ้ <laughs> อะไรอ่ะ
อยากได้หมวกกันน็อก เวลาหนูล้มรถหัวหนูจะได้ไม่แตก
จะได้ไม่ติ ด
หนูอยากได้
<laughs>
น้อง
อยากได้บัวหนูอยากได้บัว
<laughs> หรือยังไม่หัว
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ลาดาโบ
หลาจับโป้
ส่งครั้งแรกครับมาเบิ่งกันแน่ ไปไปไป
เฮ้ย
โอ้ยเท่เกินว่ะ
เฮ้ยก็เท่ว่ะ
Wow, tận 1,3 triệu tim lận, mình cũng thử đú xem sao.
โอ้ย มันพูดอะไรกันวะ
เขาบอกว่าเฮ้ยคนกดหัวใจเยอะจังเดี๋ยวอยากทำตามบ้างดีกว่าเขาบอกงี้
อุ้ย
เอ้ ยอะไรประมาณนี้แหละ
เฮ้ยเอาบ้างเอาบ้างเอาบ้าง
เอามาเอามาเอามา
ว้าย
ไอ้ <laughs> ก็เท่เลยอ่ะ แม่งล้มไปเป็นท่าเลย
สูงครั้งแรกนี่พี่ว้าวครั้งแรกว่าครั้งแรกว่า
เฮ้ยมันทำอะไรกันวะ
ไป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  เฮ้ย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 
ไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ็ดอีหยังเฮ็ดอีหยัง
เฮ้ยเป็นยังไง
เฮ็ดหยังครับเฮ็ดหยังครับ
เป็นยังไงเฮ้ย เฮ้ยอย่า
ว้าฮ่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 า
เฮ้ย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 
ว้าย
ไป
ว้ายว้าย
ไป
ว้ายชัดเจนว่าชัดเจนว่า
ไป ต้อม
เขาทำเสียงแล้วแบบมันจะให้เลือกคุณจะเป็นสัตว์อะไรถ้าคุณทำเสียงออกมาอะไรแบบนี้
อ๋อ
เขาทำเสียงแมวเขาทำเสียงแมว
เออ เออ
แพะมันพ่อมึงร้องแง่ว
<laughs> โอ้ย
<laughs> แม่เก่าร้าวอ่ะ
โอ้ยขอเถอะพลีไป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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิงไม่ตายว่ะเฮ้ยเฮ้ย เอาละครับตอนนี้รู้สึกว่าศัตรูเขาจะยิงไม่ตายนะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โปปะวะโปปะวะ
เฮ้ย เฮ้ยตัวเอ้ย
เฮ้ยก่อแตกแล้วนี่หว่าเฮ้ยก่อแตกนะก่อแตกนะ
เอ้ยคอแตกว่ะคอแตกอ่ะ เอ้ย
โอ้ยตายวอก่อนวะโอ้ย1 1 1 1 1เขา1
เอ้ย
1กัน
นั่งตั้งไอวอลนั่งตั้งไอวอลดีกว่าเมื่อกี้
เอ้ <laughs> เดี๋ยวกูจะพากันฟังลงไปไอ้โอ้ยเกาะแตกปั๊มยากันนะ เอ้ย <laughs> เอ้ย เอ้ยตั้งบอลเร็วเหมือนกันนี่ดา ว้ายตัวมือวะ
พี่พาผมดูเลยเนี่ย
กูถูกหวยว่ะ
เออ
อ้าวถูกหวยก็ดีดิ จะซึมทำไมอ่ะถูกเท่าไหร่วะ
คิดว่า
150,000
โอ้ยยังโคตรฟุกเลย150,000
ฟุกบ้าอะไรกูไม่กล้าไปรับตังค์
อ้าวมันไม่กล้าไปรับตังค์อ่ะ
กูบนเจ้าพ่อไว้ปล่อยปลาสองตัว
ปล่อยปลาสองตัวมึงรับตังค์มาแล้วมึงก็ไปปล่อยปลามันจะไปยากอะไรอ่ะ
กูบนปลาโลมาไว้
<laughs> โทษทีว่าดูมาเพลง
ก็ถือว่า
อยากเดินเข้าไปบอกว่า
พ่อมึงตายหน้าหี
<laughs> กูชอบ
โชว์มานักโชว์หนา
โอเคนะครับเราก็ได้ดูมาพอสมควรแล้วนะแบบใครไม่ได้ออกไม่ต้องเสียใจนะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสหน้านะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสำหรับ EP 7 เราพอไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือส่งกันเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ